ชาวเน็ตว่าไงหลังแอนนาชี้แจงดราม่ารายการผีดังเชิญวิญญาณแตงโม จากประเด็นดราม่าที่แอนนาฮิปโปไปออกรายการลี้ลับรายการดังและมีการเชิญดวงวิญญาณแตงโมกลางรายการทำให้ชาวเน็ตบางส่วนซัดยับบอกหากินกับการตายของเพื่อนบางก็บอกว่าโทษนะคะแต่ก่อนเรามั่นใจแอนนามากพอมาวันนี้คือไปรายการบอกเลยผิดหวังมากค่ะเพื่อนรักกันเขาไม่หาประโยชน์จากการตายของเพื่อนนะคะถ้ารายการนี้เห็นจริงสื่อสารแตงโมได้จริงทำไมตอนตกแรกๆไม่ไปชี้จุดร่างแตงโมเลยล่ะล่าสุดแอนนาก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กว่าเรื่องรายการคนอวดผีต้องยอมรับเลยว่าแอนนากับฮิปโปคิดน้อยไปจริงๆสำหรับเรื่องนี้ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เกิดเรื่องซึ่งในสมองเราคือทำยังไงก็ได้ให้เรื่องนี้ไม่เงียบก่อนจะมีประเด็นกับคุณแม่แต่หลังจากที่คุณแม่ให้เราหยุดเราก็ไม่เคยรับสายโทรศัพท์นักข่าวท่านไหนนอกจากจะเลี่ยงไม่ได้จริงๆรายการก็ถ่ายเท่าที่รับไว้ก่อนหน้าเงินทั้งหมดที่ได้มาก่อนหน้าแอนนานำไปถวายโลงศพส่วนเรื่องแมวใครจะมองว่าเราเลี้ยงเพราะหิวแสงทุกคนพูดได้หมดแต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูในไลฟ์จะเข้าใจอะไรมากกว่านั้นการเลี้ยงสัตว์มันต้องเลี้ยงกันทั้งชีวิตแอนนาโทรปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลน้องเรื่อยๆพาไปตรวจสุขภาพดูแลไม่ต่างจากลูกอย่าเพิ่งตัดสินอะไรในระยะเวลาสั้นๆดูกันไปนานๆตอนแอนนามีลูกบางคนบอกว่ามีเพื่อคอนเทนต์เราห้ามความคิดคนยากแต่แอนนารู้ตัวดีว่าเราอยู่ในจุดไหนต้องทำยังไงใจเราเป็นคนแบบไหนเรารู้ตัวเราเสมอส่วนเรื่องคดีเราติดตามกันตลอดถามข่าวกันทุกวันและเราจะไม่ปล่อยให้มันเงียบไปอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ขอโทษที่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะเรื่องไหนผิดเรายอมรับแต่ขอให้เชื่อเถอะค่ะแอนนาและฮิปโปรักโมเพราะมิตรภาพระหว่างเรามันมีอะไรมากมายจริงๆที่ผ่านมาจากนั้นก็มีชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายต่อมาแอนนาได้โพสต์ภาพรถตู้เนื่องจากครบ1เดือนการจากไปของโมแอนนาตั้งใจจะบริจาครถกู้ภัยระบุแคปชั่นรับมอบรถเรียบร้อยพรุ่งนี้ส่งต่อทำเป็นรถกู้ภัยรออีก2สัปดาห์ที่บ้านโป่งไฟไซเรนร้านนี้คนแนะนำเยอะมากขอบคุณเจ้าของรถที่ลดราคาให้พิเศษมากๆรถคันนี้จะสกรีนรูปและชื่อโมส่วนจะมอบให้หน่วยงานใดขอปรึกษากันก่อนนะคะ #ไม่มีการรับบริจาคใดๆนะคะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมสาธุและให้กำลังใจเธอในการทำดีต่อไปจำนวนมาก